กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงความรักนะคะ ความรักของผู้ที่เกิดในธาตุดินเดือนเมษายนนี้นะคะ ราศีนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นดวงโดยรวมความรักของคุณนะคะ ในทุกสถานะนะคะ คนโสด คนมีคู่ คนมีนะคะ สถานะไม่ชัดเจน ที่หนึ่งก็จะเป็นการนะคะทำนายดวงของคนโสดนะคะ คนที่ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ว่าความรักของคุณเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ความรักของคนโสด คนสถานะไม่ชัดเจน ขอไพ่สิบใบนะคะ เราได้ไพ่แล้วนะคะ Seven of Pentacles Three of Swords The Devil Ace of Wands Ten of Wands นะคะ Justice Princess of Wands Five of Swords Ace of Pentacles แล้วก็ Three of Wands นะคะ ความรักของคนโสด คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ยังมีความรักแบบคลุมเครือไม่เปิดเผยสถานะนะคะ คนรักของคุณนะคะ แถวข้างบนนะคะ ในส่วนตัวของเขานะคะ เขายังคงเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำงานหนักนะคะ แล้วก็เหนื่อยกับการทำงาน เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ขยัน อาจจะมีในเรื่องความเจ็บปวดในความรู้สึกนะคะ เขาอาจจะเจอสถานการณ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะ อาจจะเป็นตัวเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็คุยกับคนนะคะ หรืออาจจะเป็นสลับกันก็ได้นะคะ The Devil นะที่นี้ก็คือมันเหมือนกับว่าคุณสองคนนะคะ ยังคงเป็นความรู้สึกที่ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ แล้วก็ยังเหมือนผูกพันกันนะคะ แล้วก็คิดถึงกันนึกถึงกันตลอดโดยเฉพาะตัวของเขานะคะ ทุกครั้งที่เขาเริ่มนะคะ เข้ามาหาคุณเริ่มคุยกับคุณหรือว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ Ten of Wands เหนื่อยท้อแล้วก็ แบบ คือไปก็อยากจะไปอยากจะเดินไปพร้อมคุณนะคะ อยากจะอยู่กับคุณอยากจะคบคุณ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะคะ หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะติดความสัมพันธ์ในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ หรือว่าอาจจะ ใครสักคนหนึ่งนะคะนะที่นี้เป็นคนที่มีคู่หรือมีเจ้าของแล้วนะ Justice นะคะ คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ยึดหลักของคุณธรรมนะคะ เป็นคนที่รักความถูกต้องนะคะ รักในระเบียบวินัย เป็นคนที่เที่ยงตรง และที่สำคัญนะคะ ก็คือเป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่ตัดสินใจแน่วแน่นะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นคนที่ ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกนะคะ แต่ว่าคุณจะไม่แสดงออกว่าตัวเองหวั่นไหวนะคะ คนธาตุดินนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ คุณมีความรู้สึกนะคะ คุณอาจจะมองหาโอกาส ที่อยากจะอยู่อยากจะคบกับคนคนนี้มานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะทำอะไรบางอย่างที่แสดงออกกับตัวเขานะคะ กับตัวคนที่คุณชอบนะ ว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้ว หรือไม่ก็อาจจะทำให้เขาเสียความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เขาก็เลยค่อนข้างที่จะท้อแล้วก็ รู้สึกคิดมากคิดหนักนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็คิดถึงคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Page of Pentacles นะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ มีช่วงเวลาที่ดีๆ หรือคุณสองคนนะคะ อาจจะเริ่มต้นนะคะ คุยหรือคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม้ว่ามันจะอาจจะยังไม่ไปถึงความฝันนะคะ ยังไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ แต่ว่ามันก็เหลือ แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสยังคงมองเห็นนะคะ แม้ว่ามันจะเลือนลางนะคะ คุณก็ยังอยากจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็คือยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กัน เหมือนกับว่ายังตัดกันไม่ขาดนะคะ บางคนก็เลือกความถูกต้องนะคะ ก็เลยอยู่แบบนี้ ก็เลยไม่ได้คิดที่จะ อะไรไปมากกว่านี้นะคะ เพียงแค่รอเวลารอโอกาสรอให้ความรักของคุณนะคะสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะว่าแล้วสรุปเดือนเมษายนนี้จะเป็นในลักษณะไหนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ เร็วๆนี้ก็ยังคงนะคะ เป็นสถานการณ์ในลักษณะนี้นะคะ อาจจะยังไม่มีใครเดินออกไปหรือจะหรืออาจจะอยู่กันอย่างนี้นะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีสิ่งที่ดีๆให้กันนะคะ อาจจะมีการต่อสู้ขัดแย้งกันในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันบ่อยครั้งนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดกันขาดนะคะ ไม่ว่าใครจะทำให้เสียความรู้สึกนะคะ อาจจะเป็นคุณเองนะคะ หรือว่าตัวเขานะคะ แม้ว่าจะพยายามที่ จะไม่คิดจะไม่สนใจนะคะพยายามจะเบี่ยงบ่ายหรือออกไปหาคนอื่นหรือออกจากสถานการณ์นี้นะคะก็ยังไปไม่ได้นะคะก็ยังตัดไม่ขาดนะคะ Queen of Swords นะที่นี้นะคะยังคงนั่งยังคงยืนยังคงเฝ้ารอนั่งรอในหัวใจนะคะในความรู้สึกก็คือยังเป็นคนคนนี้สำหรับคุณนะคะและเร็วๆนี้ก็ยังคงเป็นแบบนี้นะคะในเดือนเมษายนแต่อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคุณนะคะคุณไปทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเสียใจหรือไม่สบายใจนะคะราศีพฤษภกันมังกร ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะว่าจะยังไงต่อก็คืออาจจะยังอยู่กันในลักษณะนี้ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูความรักของคนที่มีคนรักแล้วคนมีคู่นะคะสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรธาตุดินของดาวนะคะ คนมีคู่สถานะชัดเจนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ขออภัยนะคะถ้าไพ่ไม่ตรงนะคะเพื่อนๆ ความรักคนมีคู่นะคะคนที่มีคนรักคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะคุณได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles ขอเรียกว่า Knight of Swords แล้วกันนะคะเป็น Prince of Swords ก็คือ Knight of Swords นะ The Magician แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ Nine of Pentacles หกดาบแปดถ้วยนะคะแล้วก็เก้าดาบแล้วก็ ห้าเหรียญรวมไปถึง Princess of Pentacles นะคะแถวข้างบนเป็นในส่วนของคนรักของคุณนะคะราศีพฤษภกันมังกรนะธาตุน้ำนะคะเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่มั่นคงในความรักมากๆด้วยซ้ำนะคะคนรักของคุณนะ เขากำลังจะทำอะไรบางอย่างนะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือการที่มุ่งมั่นหาเงินหาทองนะคะมาเลี้ยงครอบครัวหลายคนก็กำลังนะคะ Ace of Pentacles นะกำลังทำงานอย่างหนักกำลังมุ่งมั่นขมักเขม้นนะคะในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขานะคะกำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อที่ให้ ครอบครัวของคุณดีขึ้น หรือว่ามีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แล้วเขาก็อาจจะไม่มีเวลาให้คุณด้วยซ้ำนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ตั้งใจในการทำงาน แล้วก็มุ่งมั่นมากๆนะคะ จะทำอะไรเขาจะเป็นคนที่วางแผน แล้วก็เป็นนักคิดนะคะ คิดตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่หัวก้าวหน้านะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ เขาทำงานก็มักที่จะไม่ได้สนใจ ไม่ได้มีเวลาให้กับคุณด้วยซ้ำไป บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า เหมือนคุณอยู่คนเดียวนะคะ เขาไม่ค่อยสนใจ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่สามารถที่จะตัดคุณได้นะคะ Nine of Pentacles นะที่นี้มันเหมือนกับความรักที่เขามีกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างเสมอสำหรับเขานะคะ แม้ว่าเขาจะทำงานเหนื่อยหรือว่าหาเงินหรือว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับตัวเขานะคะ ยังไงคุณก็ยังคงเป็นส่วนนั้นในชีวิตของเขาค่ะ ส่วนที่ขาดหายไปนะคะ ก็คืออาจจะทำให้ตัวเขาเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบนะคะ คือเขาก็จะสมบูรณ์ เขาจะสมบูรณ์แบบถ้ามีคนแบบคุณนะคะ มีคนรักแบบคุณนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อน หรืออาจจะเป็นคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในความรักนะคะ คนรักของคุณนะ บางคนก็เป็นคนมีฐานะ เป็นคนที่อยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างสุขสบายที่ ร่ำรวยนะคะ ในบางคนนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม แล้วก็ค่อนข้างที่สมบูรณ์แบบนะคะ ชีวิตของเขานะ จะทำอะไรเขาก็ตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ ในที่นี้ไม่ว่าเขาจะทำงานหรือไม่มีเวลาให้คุณนะคะ ยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะลืมหรือว่าตัดคุณได้นะคะ ยังคงเป็นส่วนที่เติมเต็มสำหรับชีวิตของเขาเสมอนะคะ ส่วนตัวคุณเองนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ยคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้สึกนะคะที่ท้อแท้แล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะคะ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจคุณนะคะ บางครั้งคุณก็อยากจะหนีอยากจะ ออกไปพักผ่อนหรือว่าอยากจะไปในที่ที่คุณอยากจะทำนะคะ บางครั้งคุณก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็เครียดนะคะ แต่ยังไงก็ตามก็ยังคงจะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ Five of Pentacles นะคะ ส่วนใหญ่ในความสัมพันธ์จะเป็นคุณนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะอ่อนกับคนรักนะคะ บางครั้งก็ต้องยอมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาเป็นอย่างดีนะคะ บางครั้งก็รู้สึกเครียดนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า นะคะ ในบางคนอาจจะแบบไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ หรือว่าไม่อยากที่จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าก็จำใจที่จะต้องอยู่แบบนี้ บางครั้งทะเลาะกันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกัน คุณก็ ค่อนข้างที่หันหลังให้กันนะคะ ไม่ค่อยที่จะคุย ไม่ค่อยจะปรึกษานะคะ ต่างฝ่ายต่างเงียบ ต่างฝ่ายต่างคิดมาก โดยเฉพาะตัวของคุณเอง ในเดือนเมษาเนี่ยคุณอาจจะอยากไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวหรือว่าการไปทำงาน หรืออาจจะเป็นการกลับไปสู่ สิ่งแวดล้อมเดิมๆหรืออะไรที่คุณอยากจะทำนะคะในเดือนนี้กับคนรักนะคะอาจจะมีปัญหาให้ขบคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะหรือว่าความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคุณนะคะพฤษภกันมังกรเรามาดูนะคะความสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะว่าแล้วสรุปนะคะจะเป็นยังไงนะคะ ความรักของคุณในเดือนเมษายน ราศีพฤษภกันมังกร Two of Pentacles The Wheel of Fortune Six เอ่อ Nine of Cups Queen of Pentacles แล้วก็ Seven of Swords นะคะ คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตให้กับคนรักและตัวของคุณนะคะ ใครบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของนะคะ มีคนมาชอบ มีใครหลายๆคนเข้ามาให้ความรู้สึกดีๆนะคะ แต่ว่าความมั่นคงของคุณกับคนรักนะคะ ก็ยังคงเป็นอยู่นะคะ ยังอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องความเข้าใจผิดหรือความไม่เข้าใจกันในเรื่องของการเอาแต่ใจในเรื่องของการทำอะไรที่ผิดนะคะ ยังไงนะคะ คุณสองคนก็ยังเป็นคู่ที่มั่นคงต่อกันนะคะ บางครั้งก็อยากจะหนีนะคะ อยากจะออกไปให้พ้นจากจุดนี้นะแต่ว่ายังไงก็คิดว่าไปยังไงก็คงต้องกลับมาอยู่ดีนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคู่ทุกข์คู่ยากนะคะ ความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายเจ้าชู้ก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนมาชอบ มีคนหลงใหลนะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ บางครั้งอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องของตัวเลือกหรือว่าคนอื่นนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีอย่างอื่นที่จะให้ทำนะคะมากกว่าคุณนะคะ อย่างที่บอกเขาอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนะคะ เกิดความไม่เข้าใจกัน อย่าเครียดนะคะ มีอะไรก็คุยกันนะคะ อย่าต่างคนต่างเดินนะคะ อย่าหนีปัญหา เพราะว่ายังไงนะคะไพ่ใต้สำรับนะคะ คุณก็เป็นนะคะ คนที่เป็น คู่กรรมคู่เวร เป็นคนที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ธรรมชาติเขาสร้างมาเพื่อให้เรานะคะ ได้ทำในเรื่องของบุญและกรรมร่วมกันนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ การทำนายก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลาไปก่อน